โค้ชสตอรี่อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลประจำสัปดาห์ครับอยู่ผมบอลเศรษฐวัฒน์จากช่องลิเวอร์พูลเจอเป็นครับ เริ่มที่ประเด็นแรกครับปัญหายังมีมาตลอดครับล่าสุดสื่อแชร์อีกครับแข้งซีเนียร์ปีศาจแดงไม่แฮปปี้กับการเสริมทัพที่ไร้คุณภาพ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับสื่อดังจากเมืองแมนเชสเตอร์รายงานครับว่านักเตะแมนยูไนเต็ดบางคนครับโดยเฉพาะแข้งซีเนียร์รู้สึกไม่เข้าใจเลยครับถึงการเสริมทัพของเอริกเทนฮากผู้เป็นกุนซือ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับอ้างจากแหล่งข่าวที่เป็นนักเตะว่าการที่สโมสรนำโดยเอริกเทนฮากผู้เป็นกุนซือตัดสินใจซื้อตัวนักเตะบางคนอย่างราสมุสฮอยลุนแอนโทนีเมสันเมาส์และโซเฟียนอัมราบัตครับซึ่งทุกคนถูกตั้งคำถามหมดแม้ฮอยลุนครับจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ในเวทีพรีเมียร์ลีกเองครับเขากลับยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีออกมาได้เลยครับถึงขนาดยังไม่สามารถยิงได้สักประตูด้วยซ้ำในขณะที่เมสันเมาส์เองครับที่ใกล้จะหมดสัญญากับเชลซีในตอนนั้นแต่ทีมกลับซื้อมาด้วยราคาถึง70ล้านปอนด์แต่ผลงานก็ยังเข้าเข้าออกออกจากทีมครับยึดตัวจริงก็ยังไม่ได้แถมพ่วงด้วยอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาขณะที่แอนโทนีเดอะมุนเองด้วยค่าตัว100ล้านยูโรก็ยังไม่สามารถทำผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันได้ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วข่าวลือนี้มาพร้อมกับรายงานครับว่ากุนซือชาวดัตช์เนี่ยกำลังสูญเสียห้องแต่งตัวของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหถือว่าปัญหามาไม่หยุดจริงๆครับสำหรับเอริกเทนฮากมาที่ประเด็นต่อไปครับทีมเปลี่ยนโค้ชอันตรายเด้อระวังนะหงแดงโอ้โหกุนซือใหม่ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคริสไวเดอร์ออกมาส่งสารเลยครับถึงสโมสรลิเวอร์พูลที่จะเจอกับพวกเขาครับในคืนนี้วันนักเตะทีมดาบคู่เนี่ยทุ่มสุดตัวแน่นอนคริสไวเดอร์ครับผู้จัดการทีมคนใหม่หน้าเก่าของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมอันดับสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่ต้นสังกัดของเขานั้นจะเปิดบ้านครับต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงคืนนี้ครับเวลา 2:30 ไวเดอร์บอกว่าคนทั้งโลกเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเชฟฟิลด์มาโดยตลอดเราไม่ใช่สโมสรที่ดูว่าจะเหนือกว่าคู่แข่งหรอกแต่ผมชอบนะเพราะเราจะใช้ประโยชน์จากจุดนี้ได้ดาวมันเลนเป็นสถานที่ที่พิเศษที่สุดผมบอกกับนักเตะว่าเล่นกับลิเวอร์พูลต่อหน้าแฟนๆจำนวนมากใต้แสงไฟให้ทุกคนเล่นเหมือนกับเกม FA ครับรอบ 3 พวกคุณจะผ่านมันไปได้ยังไงเหรอก็ต้องทุ่มสุดตัวสิเราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วแม้หลังจะพิงเชือกแต่ถ้าคุณอยากจะชนะคุณก็ต้องเหวี่ยงหมัดใส่คู่ต่อสู้อย่างเต็มที่เราต้องกล้าหาญทั้งตอนที่ครองบอลและไม่ได้ครองบอลซึ่ง 2-3 เกมที่ผ่านมาเราอาจจะขาดการเชื่อมโยงเล็กน้อยระหว่างผู้เล่นกับแฟนๆซึ่งผมได้เตือนสติลูกทีมแล้วว่าจรรยาบรรณในการทำงานของผมนั้นคืออะไรจรรยาบรรณของเชฟฟิลด์คืออะไรนั่นแหละครับคือคริสไวเดอร์ก่อนเกมที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเจอกับลิเวอร์พูลคืนนี้ และปิดท้ายกันที่ประเด็นนี้ครับพอลเมอร์สันอดีตตำนานทีมปืนโตที่ทำหน้าที่เป็นกูรูฟุตบอลอยู่ที่สกายสปอร์ตครับออกมาให้สัมภาษณ์ฟันธงครับถึงผลของเกมบิ๊กแมตช์คืนนี้ ที่เชลซีจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีคืนนี้ครับเวลา 3:15 นาทีล่าสุดครับพอลเมอร์สันอดีตกองกลางของอาร์เซนอลได้ออกมาฟันธงเลยครับว่าเกมคู่นี้เนี่ยจะจบลงที่สกอร์เสมอกัน 3-3 แน่นอนครับพร้อมกับให้ทัศนะของตัวเองผ่านรายการของ Sky Sport พอลเมอร์สันบอกว่าผมไม่ได้พูดเกินจริงแต่เมื่อผมบอกว่าเกมที่แมนยูไนเต็ดแพ้ต่อนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหเป็นหนึ่งเกมเลยครับที่ผมดูเกมบุกอยู่ข้างเดียวเท่าที่ผมเคยดูมาในพรีเมียร์ลีกผมคิดว่ามันน่าอายเหลือเกินผมช็อกกับวิธีการเล่นของแมนยูและการขาดความทุ่มเทของนักเตะปีศาจแดงเหลือเกินผิดกับฝั่งเชลซีครับที่ได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมผมไม่คิดว่าพวกเขาจะไปชนะไบรตันนะตอนนี้พวกเขาเหลือ10คนแต่พวกเขาก็ยึดแนวทางของตัวเองได้และก็เป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมมากๆสำหรับพวกเขาในเกมนั้นผมคิดว่าการเจอกันระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเชลซีจะเป็นการเล่นที่สนุกตื่นเต้นจะแลกกันสนุกแน่นอนเดี๋ยวผมคิดว่ามันจะจบที่3-3นั่นเลยครับคือการฟันธงของพอลเมอร์สันกับบิ๊กแมตช์คืนนี้ทุกคนและทิ้งท้ายครับใครอยากได้ทัศนะจัดเต็มครบทุกคู่มาทุกลีกพร้อมพูดคุยกับกูรูตัวจริงจากสปอร์ตพูล add ไปได้เลยครับที่แอดกูรูสปอร์ตวีดึงและนี่คือโค้ชสตอรี่ครับทุกวันพุธและศุกร์มาอัปเดตข่าวสารน่าสนใจกับผมบอลเศรษฐวัฒน์กัน